ธรรมะสำหรับคนที่โดนยืมเงินบ่อย คุณเคยไหมครับ เวลามีเงินอยู่ในมือแค่เล็กน้อย แต่กลับต้องแบ่งมันไปให้คนอื่น ทั้งที่ใจก็ยังไม่พร้อม โดยเฉพาะคนที่มาขอยืม พูดจาดีขอความเห็นใจ บอกจะคืนแน่นอน แต่สุดท้ายเงียบหายไป ครั้งแรกเราให้ด้วยน้ำใจ ครั้งที่สองให้เพราะยังไม่กล้าปฏิเสธ ครั้งที่สามเริ่มสงสัยตัวเองว่า เรากำลังใจดีหรือใจอ่อนจนเกินไปหรือเปล่า ในทางธรรมะ พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องทาน ว่าเป็นหนึ่งในบารมี10 ประการ แต่ทานที่ได้บุญ ต้องมาจากเจตนาที่สะอาด ไม่ใช่จากความจำยอมหรือความกลัว ถ้าคุณให้เงินใคร ทั้งที่ใจไม่พร้อม รู้ว่าอีกฝ่ายอาจไม่คืน แต่ก็ยังให้ เพราะเกรงใจ เพราะถูกบีบ หรือเพราะกลัวถูกว่า นั่นไม่ใช่ทานที่บริสุทธิ์ แต่คือการยืมบาปมาทับใจตัวเอง และบางครั้งคนที่มาขอยืม ไม่ใช่คนแปลกหน้า แต่คือคนในครอบครัว เพื่อนสนิท หรือคนที่เรารัก การปฏิเสธจึงเจ็บยิ่งกว่าให้ แต่การให้ไปทุกครั้ง ก็ทำให้ใจเราบอบช้ำ บางครั้งการช่วยเหลือที่แท้จริง ไม่ใช่การให้เงินเขายืมไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่คือการวางขอบเขต ให้เขาได้เรียนรู้ ว่าโลกนี้ไม่ได้ใจดีทุกครั้งที่เขาเดือดร้อน คุณสามารถเมตตา แต่ไม่ต้องแบกรับ คุณสามารถเข้าใจ โดยไม่ต้องจ่ายแทน ถ้าวันนี้คุณเคยให้แล้วเขาไม่คืน ไม่ต้องโกรธ แต่ให้ถือว่า คุณได้ปลดหนี้ใจของตัวเองแล้ว ทำบุญไปแล้วโดยไม่หวังผล และถ้าครั้งหน้าเขามาขออีก ให้คุณหายใจเข้าลึกๆ แล้วถามใจตัวเองว่า ฉันให้เพราะกลัว ฉันให้เพราะเกรงใจ หรือ ฉันให้เพราะอยากช่วยโดยไม่ทุกข์ ถ้าคำตอบคือใจยังทุกข์ งั้นคุณยังไม่ต้องให้ เพราะทานที่ดี ไม่ใช่การตัดใจจากเงิน แต่คือการให้โดยไม่ตัดตัวเองออกจากความสงบ ธรรมะไม่ได้ห้ามคุณให้ใครยืมเงิน แต่ธรรมะช่วยให้คุณรู้ว่าเมื่อไหร่ควรให้ และเมื่อไรควรให้ใจตัวเองก่อน คุณไม่ได้ใจร้าย คุณไม่ได้ละเลย แต่คุณกำลังฝึกเมตตาอย่างมีสติ ให้ใจไม่ขาดทุนแม้เงินจะไม่ได้คืน วันนี้หากคุณเคยเจ็บ จากการช่วยเหลือคนที่ไม่คืนใจกลับมา ขอให้คุณให้อภัยเขาเงียบๆ แล้วกลับมาคืนใจให้ตัวเอง อีกครั้ง เพราะสุดท้ายแล้ว เราทุกคน ต่างต้องการความมั่นคงทางใจ มากกว่าเงินในมือ ถ้าคุณรู้สึกว่า คลิปนี้ช่วยให้จิตใจคุณสงบลงแม้เพียงเล็กน้อย อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้คนที่คุณห่วงใย แล้วพบกันใหม่ในคลิปธรรมะต่อไป สวัสดีครับ